วัดที่น้องฟอร์มอ่ะ วัดที่น้องฟอร์มบวชวัดอะไรอะเดี๋ยวจะเดินตาม วัดที่น้องฟอร์มบวช อะไร ป่ะ วัดที่น้องฟอร์มบวชวัดอะไรอะ น้องน้องฟอร์มบวชวัดอะไรจำไม่ได้แล้วอะ ไปค่ะไป บอกบอกบอก บอกแม่เขาไว้แล้ว เดี๋ยวไปถ่าย ถ่ายภูเขาไว้นั่นนะเขา อ่ะ วัดนี้เหรอวัดที่น้องฟอร์มบวชใช่วัดนี้เปล่า วัดท่าเจดีย์เหรอ วัดนี้เหรอที่น้องฟอร์มบวชใช่ไหม วัดนี้ที่น้องฟอร์มจะไปบวช อ๋อเหรอ เดี๋ยวจะขึ้นบนในนี้หน่อยดิ ให้จบไลฟ์แค่นี้